สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผม <coughs> กับวันจันทร์ที่ 31 มกราคมนะครับจันทร์สิ้นเดือนของเดือนมกรานะ เข้าวันตรุษจีนนะครับวันนี้วันไหว้ใช่ไหมครับผมใครไหว้ก็ขอให้เฮงๆปังๆใครไม่ได้ไหว้ก็ขอเฮงปังๆเหมือนกันนะครับผม <coughs> ลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับไม่ได้ลงนะไม่ได้ว่างผลออก 6770 นะครับ 770 67หลักร้อยงวดนี้นะครับได้248นะครับผมหลัก10ได้124หลักหน่วยได้18 10ล่างได้9712นะครับผม จับคู่บนเลยครับ บน10หน่วยนะครับ11ครับ18 21 28 41 48นะครับบนนะครับ หลักร้อยนะครับ248แอดแทนขอดึง400นะ4ครับ411 418ครับ421 428 441แล้วก็448นะครับผม ล่างนะครับ971204ก็เป็น9474นะครับ1424อันนี้ล่างจะเน้นที่97กับ ขอโทษครับ94กับ74เนาะ บนนะครับ และขอดึงที่2128นะครับผม จะเน้นที่421กับ428เนาะเอาหวยไม่หาไม่เบิ้ลนะครับงวดที่แล้วเบิ้ล หน้า2ชุดก็เน้นไปที่นะครับ97421นะ97428เดี๋ยว9421นะครับ9428 7421ครับแล้วก็7428สำหรับ หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่31มกรานะครับผมก็ได้ประมาณนี้เนาะบนเน้น2128ล่างเน้น94 974นะ สวยสุดงดงามแล้วครับ9421นะ เอาเป็นว่าจับกันไปเลือกกันไปนะครับขอให้โชคดีสำหรับ วันนี้ครับ